สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนักเทรดทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับช่องเทรดสั้นแต่กระเป๋าตังยาวอีกแล้วนะครับผมนะฮะตัวผมโอเล่คนดีคนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมก็จะไม่นำมาเทรดให้พี่ๆดูแล้วกันนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงนะครับในมุมมองของผมแล้วกันเนาะกับข่าวเรื่องนี้ครับ เพราะคือตอนเนี้ยข่าวตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะดังเลยนะครับนะแล้วก็คือตรงนี้เป็นกระแสแบบมากมายนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงนะครับ ในมุมมองผมแล้วกันนะว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ยคือมันเกิดยังไงบ้างนะครับ ก็คือส่วนตัวครับผมไม่ได้รู้จักนะครับ คือผมไม่รู้จักมาก่อนเลยก็ว่าได้ครับ ว่านัตตี้ยูทูบเบอร์สาวเนี่ยคือผมไม่ได้ติดตามช่องเขาอะไรอย่างนี้เลยนะครับ คือผมไม่ได้แบบติดตามอะคือผมก็เพิ่งมารู้จักเมื่อเมื่อข่าวที่กำลังมาครับพอที่ผ่านมาก็คือจะมีก่อนหน้านี้ก็คือจะมี Forex ที ดี ใช่ไหมครับ ที่พิงกี้สาวิกาที่และครอบครัวครับที่โดนจับเข้าไปนะครับ แล้วก็เกิดกระแสมากมายครับ แล้วก็อยู่ดีก็กระแส อ่าของคุณนัตตี้ครับกลับมาอีกนะครับ แล้วก็ผมได้ดูข่าวมาบ้างครับ ก็ เห็นว่าคือ นั่นแหละ ก็คือสุดท้ายคุณ คุณไปรับฝากเทรดนะครับมันก็คือผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับนะ เพราะหลักการเทรดตามจริงแล้วครับ คือเราต้องเทรดเองนะฮะ ไม่มีการฝากเทรดนะครับ ไม่มีการรับฝากเทรดอะไรที่แบ่งปันผลนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย คือผมบอกไปแล้วว่ามันมีโอกาสโกงมากๆเลยนะครับ ซึ่งตัวผมเนี่ยก็เคยโดนมาอย่างนี้มาก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาเทรด in option เนี่ย คือผมก็เคยโดนมาเหมือนกันนะฮะ แต่ไม่ใช่กับคุณนัตตี้นะ แต่คือมันนานแล้วครับเพราะช่วงนั้นน่ะคือข่าวในเรื่องของกระแสพวกคริปตงคริปโตเนี่ยมันยังไม่ดังนะครับ คนก็ไม่ได้รู้เท่าถึงทุกวันนี้นะครับ เพราะผมเชื่อว่าเอาตรงบ้างผมเชื่อว่าเมื่อก่อนเนี่ย คนโดนโกงเยอะกว่านี้อีกนะฮะ แต่พอหลังๆมาเนี่ยโซเชียลมันเริ่มมานู่นนี่นั่นมาอะไรอย่างเงี้ย คือข่าวมันก็เลยไวนะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะอย่างเงี้ยไอการรับฝากทงฝากเทรดอะไรอย่างเงี้ยมันมีอยู่แล้ว เพราะเมื่อก่อนนะครับ คือคนไทยเนี่ยคือเขาไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับพวกหุ้นหรืออะไรเยอะแยะมากมายเท่าไหร่ครับ พวกโฟลง Forex อะไรอย่างเงี้ย อย่าง Forex ที ดี จริงๆแล้วอ่ะ Forex อ่ะผมบอกไว้ก่อนว่า Forex คือการแลกเปลี่ยนอัตราสกุลเงินเหมือนที่ผมได้พูดไปคลิปก่อนนะครับ เกี่ยวกับ Forex ที ดี นะครับ คือนั่นแหละคือเป็นอัตราแลกเปลี่ยนแต่ไอ้ที่ Forex ที ดี ที่มันโดนจับอย่างเงี้ยคือเหมือนอารมณ์แบบเนี่ยมารับฝากมาฝากกับฉันสิมาฝากเทกับฉันสิอะไรเงี้ยเดี๋ยวคุณได้กำไรนะ คุณไม่ต้องทำอะไรเลย แค่รอรับตังค์อะไรที่รอรับตังค์อะครับ ที่เราไม่ทำด้วยตัวเองอะผมบอกไว้เลยว่ามิจฉาชีพนะ อ่า นั่นแหละคือคือส่วนใหญ่แล้วคนไทยเขาแบบ อยากจะรวยแต่ก็อยากจะสบายแต่ผมบอกไว้เลยว่าไม่มีอะไรหรอกครับที่จะรวยแล้วเราไม่ต้องลงมือทำเองอ่ะมันไม่มีเว้ยนั่นแหละแล้วสุดท้ายก็เป็นไงครับก็โดนครับซึ่งผมบอกไว้เลยว่าโหคุณนัตตี้เนี่ยคือหนึ่งเลยเขามีชื่อเสียงเว้ย มีชื่อเสียง คือคนติดตามแปดแสนซับอะคือแบบแม่งโหดมากครับผู้ติดตามผมไม่ถึงพันเลยอะ <laughs> คือแบบแปดแสนแล้วคือแบบ พอหลังๆมาเขาเริ่มแบบมีการแบบเริ่มพงเริ่มโพสอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออทำกำไรระยะสั้นนู่นนี่นั่นคือมาลงทุนกับฉันเดี๋ยวคุณจะได้เป็นอ่าเป็น เงินปันผลนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือผมบอกไปแล้วว่าอย่างเงี้ยมันมีโอกาสที่จะ โกงครับเพราะสุดท้ายคนที่รับฝากเทรดอะไรอย่างเงี้ยมัน คือเขาเอาเงินมาหมุนน่ะพูดตามตรงนะ เอาเงินมาหมุนสุดท้ายหมุนไปหมุนมาก็ฮุบแล้วก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่เขามีกระแสเงี้ยคือเพราะ เป็นคนดังด้วยนะครับแล้วก็โกงไปพันล้านสองพันล้านนะคือแม่งเยอะเยอะเหี้ยๆเลยครับนะขออภัยด้วยครับที่พูดคำหยาบนะฮะคือแม่งเยอะมากครับ เกือบ สองพัน ล้านนะผู้เสียหายเกือบ สองพัน ล้านแม่งแบบเกินไป คือแบบเยอะจริงนะฮะนั่นแหละคือ วันนี้ผมก็จะมาพูดประมาณนี้ดีกว่าครับเนี่ยอย่างพี่คนนี้ผมก็ ชอบดูเขานะครับนะ คือแบบเรื่องดรามงดราม่าอะไรเงี้ยคือมาเต็ม
สวัสดีครับผมมาร์คนะฮะกลับมาพบกันนะแล้วก็มีจากกับคุณนัตตี้เสร็จแล้วเนี่ยครับก็มีค่ายเกาหลีเนี่ยมาติดต่อเธอไปไปให้เดบิวต์แล้วก็เมื่อสักเจ็ดปีที่แล้วไปออกอะไรชีวิตก็พลิกนะครับแต่ว่าเรื่องราวแอบแสนกว่า
นะฮะ เนี่ย เนี่ย
sub หายไปไหนแล้วก็คุณจะได้กำไรแน่นอนเออนะครับโดยมีการตั้งกฎกติกาไว้ครับว่าคนจะลงทุนกับเธอได้เนี่ยต้องลงทุนขั้นต่ำ
เนี่ยเห็นปะ เห็นไหมครับ
ห้าพัน บาทนะ
คิดดูดิคนที่จะลงทุนกับเขาได้อะคือขั้นต่ำ ห้าพัน บาทครับโอ้โห แล้วคิดดูขั้นต่ำ ห้าพัน บาทแม่งเยอะนะเว้ยอ่ะแล้วมาฟังต่อ
สูงสุดห้าล้านบาทต่อหนึ่งบินแต่ว่าคนคนนึงเนี่ยจะเปิดกี่บินก็ได้ซึ่งเธอเนี่ยจะทำกำไรให้ทุกเดือนครับผมยิ่งทำสัญญาลงทุนกับเธอนานเนี่ยเรายิ่งได้กำไรเยอะถ้าเกิดว่าทำสัญ
โอ้โหหนึ่งบิน อ่ะ โอ้โห เห็นไหมครับยิ่งทำสัญญาลงทุนนานยิ่งได้กำไรเยอะคือถ้าเป็นผมอะถ้าผมไม่ได้รู้เกี่ยวกับพวกอ่าหุ้นหรือไม่ไม่ได้เคยเจอมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย คือผมเป็นผมผมฟังแล้วผมก็โอเคนะเฮ้ย เฮ้ยแม่งได้เปอร์เซ็นต์ว่ะได้กำไรแบบอะไรอย่างเงี้ย คือแบบก็อยากฝากเทรดอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีอยู่แล้วครับคือความโลภของคนนะครับนะ
สัญญาสามเดือนก็ได้กำไร
อ่ะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนแต่ว่าถ้าเกิดว่าทำสัญญา
อ่ะ
สิบสอง เดือนเนี่ยก็จะได้กำไร สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเราจะได้รับกำไรทุกเดือนด้วยอืมพอได้
โอเค โอ้โหได้กับรับกำไรทุกเดือนด้วยนะครับนี่ครับคือเป็นสาเหตุที่ คือแม่งแบบ คือแม่งแบบการันตีเกินไปนะครับนะเพราะการเทรดที่ดีครับอย่างที่ผมได้สอนไปอะไรอย่างเงี้ยคือผมบอกไว้เลยว่าการที่คุณจะทำกำไรได้อะมันต้องเรียนรู้และคุณต้องต้องฝึก คือสุดท้ายอะเอาง่ายๆเว้ยถ้าคุณเทรดแล้วคุณเสีย คุณก็คือเสียมันคือบทเรียนของคุณ แต่คุณไปฝากคนอื่นเทรดแล้วอะสุดท้ายอะคุณทนเงินตรงนั้นอะไม่ได้ไปเทรดจริงๆจังๆอะเขาอาจจะมาแบ่งปันผลให้คุณช่วงแรกที่คุณได้แต่ที่ที่เหลือที่เงินที่คุณลงไปอ่ะ มันไม่ได้คืนไง ถูกป่ะคืออย่างน้อยเทรดเสียเองอ่ะมันเป็นประสบการณ์เรารู้ว่าเราเทรดเสียเองเราจะได้มาปรับปรุงและแก้ไขนะครับเพราะวงการนี้คือหนึ่งเลย คือวงการหุ้นเนี่ย คือมันมีได้แล้วก็มีเสียครับมันไม่มีใคร จะเสียตลอดไปและมันก็ไม่มีใครจะได้ตลอดไปนะครับมันอยู่ในกึ่งกลางนะครับอย่างที่ตัวผมเนี่ยที่ผมได้มาเทรด มาสอนเทรดให้พี่ๆดูเนี่ยผมก็มีคลิปที่เสียก็มีเยอะแยะไปลองไปหาดูได้ครับคลิปที่ผมบวกผมก็บอกว่าบวก วันไหนผมลบผมก็บอกว่าลบนะฮะแต่โดยรวมแล้วอ่ะสถิติโดยรวมแล้วอ่ะผมได้กำไรมากกว่าขาดทุน นั่นแหละคือที่ผมจะสื่อนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ยฝึกฝนนะครับแล้วก็พยายามเรียนรู้ดีกว่านะครับถ้าเจออะไรรับฝากทงฝากเทรดอะไรอย่างเงี้ยคือบอกเลยว่า โอกาสอะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ คือคุณจะโดนต้มตุ๋นแหละแรกๆคุณจะได้แหละพอหลังๆมาคุณจะถอนไม่ได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะก็ นั่นแหละ นะครับอยากจะฝากไว้ให้คิดนะฮะ นะสุดท้ายนี้ก็ นั่นแหละ สุดท้ายนี้ก็ ผมก็จะมาผมมาพูดหมดให้หมดให้ฟังหมดแล้วครับนะ ก็สุดท้ายนี้ไม่มีอะไรมากครับผมฝากกดไลค์นะฮะกดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะ โอเคครับผมสวัสดีสวีดัสสวัสดีจ้า